กับเมโลครับวันนี้ Vlog กับเมโลครับ ให้เมโลไปขี้ก่อนครับเมโลปวดขี้ ไม่รู้มันจะขี้หรือเปล่าเอาไป มานี่มานะครับเราก็รอณตอนนี้เนี่ยเรากำลังเดินทางไปที่ จังหวัดเลยอำเภอภูกระดึงนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูร้านล้างรถของเรากันว่า จะมีคนเข้าไหมในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ ใครที่ อยากจะปล่อยพระนะครับพระเครื่องสามารถส่งทางไลน์ได้ก่อนแล้วก็นัดคิววันเวลาที่กำหนดสามารถที่จะเดินทางมาเองได้เลยนะครับหรือว่าจะให้ผมไปหาในกรณีที่เป็นพระที่ผมเช่า ผมยินดีนะครับผมจะเดินทางไปนะครับส่วนใครนะครับที่เป็น แฟนรายการอยู่นะครับก็สามารถติดตามได้ทุกช่องทางนะครับ YouTube TikTok Facebook นะครับ แล้วก็มี อ่า Facebook ส่วนตัวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ อยากจะติดตามนะครับก็สามารถกดติดตามได้นะครับในทุกช่องทางแล้วก็เดินทางกันไปต่อที่ ถนนเส้นนี้นะครับจะเดินทางไปตัดที่ถนน ชัยบาดาลนะจะไปอำเภอชัยบาดาลแล้วก็ไปตัด นะครับเดี๋ยวผมจะรอเมโลขี้มันเริ่มแล้วเอาละเรียบร้อยจัดไปครับทุกคน มองหน้าพ่อด้วย สุดจัด เมโลไป เดินทางต่อครับตอนนี้เราอยู่กันที่ปตทเทพสถิตชัยภูมิ นะครับด้านหลังก็จะเห็นกังหันแบบนี้มีบ่อน้ำด้วยสวยมากๆนะครับใครที่เดินทางมาแถวนี้ก็แวะได้
เพิ่งล้างเหรอ
เนี่ยเพิ่งล้างแล้วก็กำลังขัด เงาเหมือนแก้ว อ่า มะนาว เธอเป็นใคร ออก YouTube ไหมออก YouTube ไหม เนี่ย YouTube พี่
อะ
เนี่ย yeah YouTube คนดูคนดูอยู่พอมีคนดูอยู่บ้าง
ต้องหลายเลย
ไม่เยอะหรอกมีบ้างนิดหน่อย มีคนมาดูอยู่นิดนึง
แต่เพื่อนผมเข้าไปดูพี่ที่รีวิวพระอยู่ด้วยครับ
โอ้รีวิวพระด้วยเหรอดูรีวิวพระเลยเหรอ นี่เป็นไงทีมงาน เจ เค พี Overdrive นักขัดสี ขัดให้เงาไอ้หนู
เริ่มเล่นแล้ว
ส่วนอันนี้ซื้อจักรยานมาให้เด็กน้อยที่ขาดโอกาสนะครับขอบคุณครับยัง ขอบคุณชาว YouTube ยังที่ติดตามพี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณชาว YouTube ที่ติดตามพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อบูมค่ะ
ชื่อมะนาวไหมช้าเราอะ
ชื่อมะนาว
ชื่อมะนาวค่ะอ๋อโอเค เรียนตอนนี้เรียนอยู่ปอะไรแล้ว
ปสองแล้วค่ะ
ปสองแล้วค่ะอ่ารักแม่ไหม
รักค่ะ
รักมากไหม
รักมาก
วันนี้มีความสุขไหม ได้จักรยานใหม่ ไหนลองไปปั่นโชว์หน่อยสิ
โอ้โห โตโต
ไปอวด
โซ่ตกโซ่ตกอยู่โอเคโซ่ตกอยู่
เธอตกอยู่
เมโลเล่นกับลักกี้ นี่ครับเป็นบรรยากาศหมาหมาตอนเย็น ว่าไงลักกี้เอามือเหรอขอมือหน่อย ขอมือหน่อยลักกี้ ขอมือหน่อย จะเลียเลยเป็นไฟ โล ไปเมโลวิ่งเล่นกันไป เติมเต็มให้เด็กคนนี้ ได้มีของเล่นได้เล่น มีความสุขไหมจ๊ะ เหรอชอบไหมจ๊ะ ฮะชอบเหรอจ๊ะโอเค ไหนเล่นให้ดูหน่อยสิ ไหนดูซิของเล่นใหม่พี่บูมจัดให้วัดวัดโท เมโลยังงงอะครับบอกเลยเมโลยังงงอะครับ เมโล ดูให้ชาว YouTube ดูให้ชาว YouTube ดูป๊าป๊าสินะป๊าป๊านะป๊าป๊ารับเช่าพระ
สนใจอะไรหน้าบ้านวะ
มันสนใจเขาเต้นกันอยู่เนี่ยมันมีนี่ครับพามาดูเต้น เป็นชาว สมาคมชาวอีสาน นะครับผมส่วนบรรยากาศตอนนี้ก็ กำลังครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดๆนี่คือ เจ เค พี Overdrive นะครับยินดีเรียนเชิญรับสั่งอะไหล่ทางยุโรปนะครับติดต่อติดต่อได้นะครับท่านใช้รถอะไรแจ้งได้ วันว่างๆของวันเด็กแค่
ถังแก๊ส ชีวะ
น้องเฟ้นน้องเฟ้นน้องเฟ้นน้องเมโลครับน้องเมโล
ถังแก๊ส อันนี้ถังแก๊ส
เด็กๆพาไปเที่ยวภูกระดึงหน่อยสิ พาไปเที่ยวห้วยส้มหน่อย ห้วยส้มมีอะไรสวยๆบ้าง วันเด็กของอะไรนะ วันเด็กของ
เด็กดี
เด็กๆเด็กไม่ดี
เด็กดีไอ้แชมป์ฟังหน่อย
<coughs> อย่างนี้อ่ะร้องเพลงให้หน่อยร้องเพลงให้ฟังหน่อย
น้อง
เด็กเคยเด็กดีสอง
อ๋อ
ร้องร้องแบบตั้งใจ ร้องให้ฟังเร็วๆออกรายการเร็ว
เอ้ ยเด็กดีต้องมีหน้าที่อย่างด้วยกัน หนึ่งหนังสือศาสนา ของรักษาในวันสามโชว์แม่ครูบาอาจารย์สี่ว่างั้นมันว่าอ่อนว่า
อ่า
อายึดมันกันนั้น
ตบมือดิ
หกคือผู้ประกอบการงานเจ็ดตั้งใจอาจารย์ต้องมานั่งฟัง
คาดเข็มขัดก่อนอันตราย เออ รายการ Vlog ของบูมจักรเพชรครับไปครับวันนี้พากันมาชมเฮ้ย หนูอ้วนเออคาดเข็มขัดหน่อย
ไปไหนกัน
เราจะไปไหนกันล่ะ
ไปตัด
พา เอฟ ซี คือน้องๆพวกนี้ครับก็เป็นน้องๆที่ เรียกได้ว่า เป็นยังไง แพ้โลตัสกับเซเว่น ใช่ไหม นี่รถ มาจากทางฝั่ง ลงมาจากเมืองเลยในวันเสาร์นี่ถือว่าเยอะมากนะครับแล้วก็มีรถเรื่อยๆวิ่งกันเป็น เส้นสวนทางสลับใช้ความเร็วได้ไม่มาก ตามกำลัง เดี๋ยวเราจะไป ภูกระดึงพร้อมกัน เด็ก
จากรู้ดิ
พวกเรา เด็กๆพวกนี้เขาจะว่าวภาษาอีสานกันเป็นพื้นพื้นปกติ นะครับว่าวเขาเรียกว่าวฮะ ว่าวปะ
บอกว่า
ว่าวครับ
แล้ว
อ่า ว่าวก็จะแปลว่าพูดใช่ปะ พูดภาษาอีสานนะครับ
ครูเขาเรียกว่า
อ่ามีไหนว่าวภาษาอีสานกันให้พี่ฟังหน่อยพี่อยากนั่งฟัง
พี่พี่แจ๊คเหรอ
เฮ็ดหยังอยู่
เฮ็ดหยังอยู่ ใช่ไหม เฮ็ดหยังอยู่นี่แปลว่าอะไร
โอ๊ยทำอะไรอยู่
แปลว่าทำอะไรอยู่
ทำอะไรอยู่ แล้วมีอะไร ที่เรารู้สึกอยากจะบอก
แล่น
เอฟ ซี อ่ะว่าภาษาอีสานของบ้านเราเนี่ยมันเป็นยังไง มันต้องออกเสียงไง
เขาไป
นักครับ
หนักคัก
ไอ้เหี้ยมาลูกแล้ว
เนี่ยอย่างเงี้ยหนักคักเด็กๆออกพูดออกมาว่าหนักคักแปลว่าอะไรนะ
หนักมาก
<coughs> หนักมาก
เมื่อย
ไม่
เมื่อย
ไม่
เมื่อยคือมันจะแบบออกเมื่อยฮะมันจะไม่ออกเมื่อยจะออกเมื่อย
เมื่อยแปลว่าเหนื่อย
เหนื่อย
ไง
เมื่อยคือแปลว่าเหนื่อยเหรอ เมื่อยคือแปลว่าเหนื่อยโอเค อะไร ว่าภาษาอีสานกัน
แลน
แลนอันนี้อันนี้ตัวจริงเลย
คุณน่ะ
แลนแปลว่าทุ่งนา
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่อะไร
แปลว่าวิ่ง
แปลว่าวิ่ง
เนี่ย
แล่นไหมแล่นไหม
แล้วนะ
Future Land วิ่งไปข้างหน้า อย่างเงี้ยเหรอ Future and Land Land no Land วิ่งไปข้างหน้า แปลว่าไปนะ ใช่ไหม แล้วมีอะไรอีกวะ โพดอะโพด โพดแปลว่าอะไร
พูด
ใหญ่โพด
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 แปลว่า ใหญ่มาก
ใหญ่มาก แล้วมีอะไรอีก เร็ว
บักสีดา
บักซีดา แปลว่า
ฝรั่ง
เฮ้ย ใช่เหรอ
ฝรั่ง
อ๋อมันแปลว่าฝรั่งเหรอ บักซีดาเนี่ย
ฝรั่งกินนะครับ
เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วมีอะไรอีก
บักม่วง
ม่วง
บักม่วง
บักขาม
พี่ดา
บักคาม
กะ
หนาว หนาว
บักนาว บักนาวคืออะไรวะ
นี่ไงครับ
มะนาวไง
อ๋อ แปลว่ามะนาว
ลำใหญ่ นี่ไงพี่บูน้ำตาตกเลย
บักลำไย ขานยัง
อะไรนะ
ขานยาง
ขาดยาน
ขานยาง
ข้ามยัง
ขานยานขาน
ข้าน
ขาด
คาน เอ้ยเดี๋ยวชูโซ่ก็ข้านยาง
ข้าม ขาดยาง
แปลว่าขี้เกียจเดิน
ขานยาน ขี้เกียจเดิน โอเค
เชื่อบ่นี่
โอ้โห มันเยอะเลยคำศัพท์มันเพียบเลยเว้ย ตอนแรกนึกว่าจะแลนมาแต่ไม่ทัน ใช่ป่ะ
รถอิหยังอะ
เอ็ม จี